Seiko แบรนด์นาฬิกาสัญชาติญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงระดับโลก มีนาฬิกาหลากหลายรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนแฟน ๆ ได้ตั้งฉายาให้กับนาฬิการุ่นนั้น ๆ อย่างสร้างสรรค์
เป็นเหมือนชื่อเล่นที่แฟน ๆ ตั้งให้จากลักษณะภายนอกที่บ่งบอกคาแรกเตอร์ของคอลเลกชัน
ซึ่งในครั้งนี้เราจะพาทุกคนมาดูความเป็นมาของชื่อเล่นนาฬิกาในแต่ละรุ่นว่ามีที่มาอย่างไรบ้าง The Story of Tuna เรื่องราวของ Seiko Tuna เริ่มต้นจากรุ่น หกหนึ่งห้าเก้า เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ ซึ่งเป็นนาฬิกาสุดไอคอนิกที่มีตัวเรือนที่แปลกตา เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การดำน้ำลึกแบบ Saturation Diving โดยเฉพาะ ซึ่งทาง Seiko ก็ได้ออกแบบและพัฒนาตัวเรือนขึ้นมาใหม่ โดยใช้เวลาในการออกแบบนานถึง เจ็ด ปี และได้มีการจดสิทธิบัตรมากถึง ยี่สิบ ฉบับ
เนื่องจากมีการออกแบบที่แตกต่างจากแบรนด์อื่น ๆ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ Helium Gas Escape Valve หรือวาล์วปล่อยฮีเลียมในการแก้ปัญหาความดันอากาศ
ดังนั้นตัวเรือนจึงถูกออกแบบให้เป็นโครงสร้างแบบชิ้นเดียว มีประเก็นที่มีลักษณะเป็นรูปตัว L ไม่มีฝาหลัง สามารถเปิดได้จากด้านหน้าเท่านั้น มีคุณสมบัติที่ช่วยให้ทนต่อแรงกระแทก และป้องกันน้ำเข้าได้เป็นอย่างดี ด้วยการออกแบบตัวเรือนที่พิเศษนี้จึงทำให้นาฬิกามีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่เหมือนนาฬิกาดำน้ำอื่นๆในท้องตลาด ยิ่งไปกว่านั้น นาฬิการุ่นนี้ก็ได้กลายเป็นนาฬิกาดำน้ำรุ่นแรกของโลก ที่ใช้ตัวเรือนไทเทเนียม สามารถดำน้ำได้ลึกถึง หกร้อย เมตร ส่วนที่มาของชื่อทูน่านั้น มาจากรูปแบบของตัวเรือนที่มีดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ โดยตัวเรือนจะเป็นทรงกระบอกที่ใหญ่ถึง ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร มีขอบหน้าปัดที่จมอยู่ในตัวเรือน เวลามองจากด้านข้างจะทำให้นึกถึงขอบกระป๋องปลาทูน่า รวมถึงการที่เชื่อมต่อสายนาฬิกาเข้ากับตัวเรือนแบบไร้รอยต่อที่ไม่มีลัก ก็ยิ่งทำให้ภาพรวมของนาฬิกาดูคล้ายกับการเอากระป๋องทูน่ามาวางไว้บนข้อมือ และอีกจุดหนึ่งที่ทำให้นึกถึงกระป๋องทูน่าก็คือ ด้วยความที่ตัวเรือนเป็นแบบ monocase ไม่มีฝาหลัง เมื่อนำนาฬิกาไป service ก็ต้องใช้วิธีเปิดกระจกเพื่อนำเครื่องออกมา ซึ่งเหมือนกับการเปิดฝากระป๋องเพื่อเอาเนื้อปลาออกมานั่นเอง ทั้งหมดนี้จึงกลายเป็นที่มาของชื่อที่เรียกว่า Tuna Can ซึ่งปัจจุบัน Seiko Tuna ก็ถือเป็นนาฬิกาดำน้ำเรือธงของ Seiko ที่ iconic อยู่ในคอลเลกชัน Prospex ที่มีหลายรุ่นออกมาสู่ตลาด และมีชื่อเล่นอย่างหลากหลาย ยกตัวอย่างเช่น รุ่นแรกที่ออกมาจะมีฉายาว่า Grandfather Tuna หรือรุ่นที่เป็นกลไกควอตซ์เรือนสีทองก็จะถูกเรียกว่า Golden Tuna เป็นต้น The Story of Turtle Seiko Turtle ถือว่าเป็นหนึ่งในคอลเลกชันนาฬิกาดำน้ำที่เก่าแก่อีกรุ่น เพราะถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก มาพร้อมชื่อหมายเลขอ้างอิง หกสามศูนย์หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ทับหนึ่ง โดยทางแบรนด์ตั้งใจสร้างสรรค์ Seiko Turtle มาเพื่อเสริมคอลเลกชันนาฬิกาสำหรับดำน้ำโดยเฉพาะ และก็ถูกผลิตมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก จนถึงปี หนึ่งเก้าแปดแปด ยิ่งไปกว่านั้น นาฬิการุ่นแรกนี้ได้ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดญี่ปุ่นโดยเฉพาะ และขายในประเทศญี่ปุ่นเพียงเท่านั้น ซึ่งตัวนาฬิกาจะโดดเด่นด้วยขอบหน้าปัดสีดำ มีดีไซน์ที่วินเทจสวยงาม ทำให้สามารถสวมใส่ดำน้ำหรือสวมใส่ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม มาพร้อมคุณสมบัติกันน้ำลึกระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และถูกขับเคลื่อนด้วยกลไก In-house Caliber หกสามศูนย์หก เอ ส่วนตัวเรือนจะเป็นทรง cushion ที่สามารถกันกระแทกได้เป็นอย่างดี ซึ่งการออกแบบนี้เองทำให้นาฬิการุ่นนี้ได้กลายเป็นรุ่นยอดนิยมในหมู่นักดำน้ำ ที่ให้ความสำคัญกับโครงสร้างของตัวเรือนที่มีความทนทาน สำหรับฉายาที่ถูกเรียกว่า Turtle นั้น มาจากการที่นาฬิการุ่นนี้มีตัวเรือน Stainless Steel Cushion ขนาดใหญ่ สี่สิบห้า มิลลิเมตร ยาว สี่สิบแปด มิลลิเมตร มาพร้อมเม็ดมะยมขนาดใหญ่อยู่ตำแหน่ง สี่ นาฬิกาที่ฝังอยู่ในตัวเรือน เพื่อป้องกันไม่ให้เม็ดมะยมเคลื่อนโดยไม่ตั้งใจ ซึ่งหากมองโดยรวมแล้วนั้น
รูปทรงของตัวเรือนจะมีลักษณะคล้ายกับรูปทรงกระดองเต่าที่ปกคลุมตัวของเต่าอยู่
และถ้ามองจากมุมสูงก็จะเห็นเหมือนเต่านอนราบอยู่บนพื้น แต่ถ้ามองจากด้านข้างก็จะเห็นเหมือนมีกระดองเต่าครอบอยู่ และหากพลิกกลับมาด้านหลังของตัวเรือน ก็จะเห็นทรงโค้งของตัวเรือนและขานาฬิกา ที่ทำให้ภาพรวมเหมือนกับเต่าเช่นกัน เรียกได้ว่าทุกสัดส่วนของนาฬิกามีภาพลักษณ์ของเต่าติดมาด้วยในทุกมิติ อย่างไรก็ตามในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา ทางแบรนด์ได้นำดีไซน์วินเทจสุดคลาสสิกของ Turtle กลับมาอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัวนาฬิกาภายใต้ Collection Prospects และในปัจจุบันก็ได้ออกนาฬิกามาหลากหลายรุ่น เพื่อเข้าสู่ตลาดใหม่ อีกทั้งยังได้รับฉายาใหม่ด้วยเช่น King Turtle หรือแม้แต่ Ninja Turtle จากซีรีส์ Prospects Black Series Story of Monster นาฬิกาที่ได้รับฉายาว่า Monster ก็คือ Seiko Divers สองร้อย เมตร ที่เปิดตัวครั้งแรกในช่วงปี สองพัน มาในชื่อรหัส เอส เค เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดเก้า เค หน้าปัดสีดำ และ เอส เค เอ็กซ์ เจ็ดแปดหนึ่ง เค หน้าปัดสีส้ม ซึ่งเป็นนาฬิกาดำน้ำที่ออกมาภายใต้ซีรีส์ Seiko ไฟว์ โดยจะมีคุณสมบัติทั่วไป ห้า อย่างนั่นก็คือ มีกลไกอัตโนมัติ มีฟังก์ชันวันและวันที่ การกันน้ำลึกถึง สองร้อย เมตร เม็ดมะยมที่ฝังอยู่ในตัวเรือนที่ตำแหน่ง สี่ นาฬิกา อีกทั้งมาพร้อมตัวเรือนและสายที่ทนทานแข็งแกร่ง ในส่วนของการออกแบบ Seiko มอนสเตอร์ นั้น ทางแบรนด์มีแนวคิดที่จะสร้างสรรค์นาฬิกาให้เป็น Tool Watch ที่ตอบโจทย์กับนักดำน้ำและเน้นการใช้งานโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นเข็มหรือหลักชั่วโมงที่มีขนาดใหญ่มาก แบบที่เซโกะไม่เคยทำมาก่อน เพื่อช่วยให้สามารถอ่านเวลาใต้น้ำได้อย่างชัดเจนและรวดเร็ว แต่จุดที่จะโดดเด่นที่สุดก็ต้องเป็นขอบตัวเรือนที่เป็นรอยหยักแบบเว้า เพื่อสามารถวางนิ้วเข้าไปได้ ซึ่งจะช่วยให้สามารถจับและหมุนขอบหน้าปัดได้อย่างง่ายดายแม้สวมชุดดำน้ำอยู่ มาพร้อมกับสายสเตนเลสสตีลที่มีข้อต่อขนาดใหญ่ และตัวเรือนหนาตามแบบฉบับ Tool Watch ซึ่งทั้งหมดนี้คือดีไซน์อันเป็นอัตลักษณ์ของนาฬิกา Seiko มอนสเตอร์ ที่มีความเฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ทำให้นาฬิการุ่นนี้กลายเป็นที่รักของนักสะสมและคนรักนาฬิกาได้เป็นอย่างดี ส่วนที่มาของชื่อ Monster นั้น มาจากตัวเรือนที่บึกบึนและหน้าตาที่ดุดัน ทำให้เหมือนสัตว์ประหลาดหลายตัวผสมอยู่ ซึ่งหากมองจากด้านบนก็จะเห็นเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดที่อ้าปากกว้างและแยกเขี้ยวอยู่ ส่วนเข็มชั่วโมงก็จะดูเหมือนกรงเล็บ แต่หากมองไปด้านข้างของตัวเรือนก็จะคล้ายกับซี่ฟันอันแหลมคมของไดโนเสาร์ ส่วนเส้นสายต่างๆที่อยู่บริเวณรอบหน้าปัดก็ทำให้นึกถึงเอฟเฟกต์ของมังงะ ที่เป็นเหมือนแสงแผ่กระจายไปรอบๆ ซึ่งดูมีพลังและอำนาจสมกับฉายามอนสเตอร์อย่างแท้จริง
โดยในปัจจุบัน Seiko มอนสเตอร์ ก็ได้มีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น และได้ถูกต่อยอดนำมาอยู่ในคอลเลกชันหลักอย่าง Prospex และได้มีการผลิตออกมาให้อยู่ในซีรีส์ต่างๆ อีกหลายรุ่น เช่น รุ่นปัจจุบันที่วางขายอยู่อย่าง Save the Ocean เอส อาร์ พี จี ห้าสิบเจ็ด เค ที่เพิ่มลูกเล่นตามคอนเซปต์ของรุ่นได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวของน้ำแข็งและรอยเท้าของเพนกวินอันโดดเด่น ที่ทำให้หน้าปัดของนาฬิกามีเอกลักษณ์อย่างสวยงาม
The Story of Samurai สำหรับฉายาซามูไรนั้น ได้กำเนิดขึ้นในปี สองพันสี่ โดยที่ Seiko Samurai รุ่นแรก มีตัวเรือนเป็นไทเทเนียมขนาด สี่สิบสอง มิลลิเมตร และถูกวางขายแค่ในประเทศญี่ปุ่นเพียงเท่านั้น หลังจากนั้นจึงได้ผลิตรุ่นที่เป็นตัวเรือนสเตนเลสสตีลมาขายในตลาดอินเตอร์ โดยรูปลักษณ์ภายนอกของนาฬิกาจะดูใหญ่และแข็งแกร่ง ซึ่งจะช่วยเสริมลุคสปอร์ตได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญคือมีความโดดเด่นอยู่ที่ขอบหน้าปัด และเม็ดมะยมที่ถูกสลักเป็นลวดลายข้าวหลามตัด ซึ่งจะช่วยให้ง่ายต่อการจับเพื่อใช้งานได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีการดีไซน์บริเวณขอบหน้าปัดหมุนได้ทิศทางเดียว ให้มีสีดำมันวาวตัดกับขอบสีขาวของสเกลจับเวลาได้อย่างลงตัว มาพร้อมชุดเข็มที่ดูแปลกตา และคุณสมบัติการกันน้ำลึกได้มากถึง สองร้อย เมตร ส่วนที่มาของชื่อซามูไรไม่ได้มาจากลักษณะหน้าตาของนาฬิกาที่เหมือนกับซามูไร แต่มาจากรูปร่างและเส้นสายของนาฬิกาที่มีความคมราวกับโดนดาบญี่ปุ่นนั้นเฉือนออก ให้ความรู้สึกล้ำยุคที่ไม่ธรรมดา และแตกต่างจากนาฬิกาดำน้ำโดยทั่วไป ซึ่งจะเห็นได้จากการออกแบบที่มีการเล่นเส้นสายให้เป็นเส้นตรงและองศาที่ดูคมเป็นพิเศษ ทำให้มีเหลี่ยมคมที่ชัดเจนในทุกสัดส่วน ไม่ว่าจะเป็นบริเวณผิวของขานาฬิกา ที่มีองศาอันแหลมคมจนดูเหมือนถูกตัดด้วยดาบของซามูไร ส่วนที่สองคือรูปทรงของเข็มนาฬิกาที่มีลักษณะคล้ายกับดาบ และส่วนสุดท้ายก็คือลวดลายสลักข้าวหลามตัดที่อยู่บริเวณเม็ดมะยมและด้านล่างของขอบตัวเรือน
ซึ่งลวดลายนี้เองที่คล้ายกับลายบนด้ามดาบคาตานะของซามูไร และทั้งหมดนี้ก็ยังสื่อถึงความเป็นญี่ปุ่น และบ่งบอกถึงความเป็นซามูไรได้เป็นอย่างดี
โดยปัจจุบันทางแบรนด์ Seiko ก็ได้ออกนาฬิกา seiko samurai มากกว่า ยี่สิบ รุ่น ให้เหล่าแฟนคลับได้เก็บสะสมกัน และในปี สองพันยี่สิบ นี้ ทาง Seiko ก็ได้อัปเดตคอลเลกชันซามูไรให้มีความพรีเมียมมากขึ้นไปอีกอยู่ภายใต้คอลเลกชัน Prospex กับฉายาใหม่ King Samurai The Story of Sumo Seiko Sumo เป็นนาฬิกาดำน้ำที่ถูกเปิดตัวภายใต้คอลเลกชัน Prospex ในปี สองพันเจ็ด ในรุ่น Prospex Diver สองร้อย เมตร เอส บี ดี ซี ศูนย์สามหนึ่ง ที่ยังคงดีไซน์บึกบึนตามฉบับนาฬิกาดำน้ำของเซโกะ โดยขนาดตัวเรือนจะอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตร มาพร้อมเม็ดมะยมที่อยู่ตรงตำแหน่ง สี่ นาฬิกา และหลักชั่วโมงขนาดใหญ่ เพื่อให้สามารถอ่านเวลาได้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีความสามารถในการกันน้ำลึก สองร้อย เมตร และขับเคลื่อนด้วยกลไกอัตโนมัติแบบใหม่ Caliber หก อาร์ หนึ่งห้า ซึ่งเป็นกลไกที่อยู่ในระดับสูงกว่าตลาดณช่วงเวลานั้น ถึงแม้ว่านาฬิการุ่นนี้จะไม่ได้มีอายุยาวนานเหมือนกับรุ่นก่อนหน้า แต่ก็เป็นหนึ่งนาฬิกาดำน้ำที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของเซโกะ
ส่วนที่มาของฉายาซูโม่ที่แฟนคลับตั้งให้นั้น อาจจะมาจากลักษณะเด่นหลายอย่างที่เหมาะเจาะกับนักสู้ผู้ทรงพลัง เช่น ตัวเรือนที่กลมอ้วน มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางถึง สี่สิบห้า มิลลิเมตร แต่กลับมีขานาฬิกาที่กว้างเพียง ยี่สิบ มิลลิเมตร ภาพรวมจึงดูเหมือนกับคนรูปร่างใหญ่ที่มีขาเล็กเสมือนนักกีฬาซูโม่ ส่วน marker ตรงตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกาที่เป็นทรงสามเหลี่ยมตัดปลายคว่ำและมีขีดตรงกลาง ผู้คนส่วนใหญ่เห็นว่ามีลักษณะคล้ายกับทรงผมจุกของนักกีฬาซูโม่ ซึ่งเป็นทรงผมสไตล์โออิโช โดยมีลักษณะเป็นปมด้านบนที่กางออกคล้ายพัดโทโกยามะ อีกทั้งเมื่อหงายนาฬิการะนาบกับพื้น ยังมีรูปทรงเหมือนลานประลองของซูโม่ที่เรียกว่าโดโจอีกด้วย และด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้เองจึงกลายเป็นที่มาของชื่อซูโม่ที่เอาไว้เรียกแทนนาฬิการุ่นนี้
ซึ่งทางแบรนด์ Seiko ยังคงดีไซน์คลาสสิกของซูโม่นี้มาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนถึงในปี สองพันสิบแปด จนกระทั่ง สองพันยี่สิบสอง นี้เอง ทางแบรนด์ได้มีการอัปเดตและอัปเกรดครั้งใหญ่สำหรับคอลเลกชันซูโม่เลยก็ว่าได้ เพราะมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ของนาฬิกาในหลายส่วน ทั้งหน้าปัด สายนาฬิกา ตัวล็อกสาย และเปลี่ยนวัสดุขอบตัวเรือน มาเป็นวัสดุเซรามิก พร้อมกลไก Automatic Caliber หก อาร์ สามห้า ที่สามารถสำรองพลังงานได้นานขึ้นเป็น เจ็ดสิบ ชั่วโมง
ซึ่งการอัปเดตครั้งใหญ่นี้เป็นการอัปเกรดให้สมกับฉายา King Sumo อย่างแท้จริง
The Story of Shogun Seiko Shogun เป็นนาฬิกาน้องใหม่ในตระกูล Seiko Prospex ที่อยู่ภายใต้คอลเลกชัน Seiko Divers Watch นาฬิกาดำน้ำที่มีน้ำหนักเบาที่สุดของ Seiko ซึ่งถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันแปด โดยรุ่นแรกที่เปิดตัวออกมาก็คือ Reference เอส บี ดี ซี ศูนย์ศูนย์เจ็ด หน้าปัดสีดำ และ เอส บี ดี ซี ศูนย์ศูนย์เก้า หน้าปัดสีส้ม
ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ใช้วัสดุตัวเรือนเป็นไทเทเนียมที่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งและทนทาน
โดยรูปลักษณ์ของตัวเรือนใกล้เคียงกับนาฬิกาซามูไร ส่วนเข็มนาฬิกาจะดูคล้ายกับนาฬิกามอนสเตอร์ในยุคแรกๆ และกลไกเป็นแบบเดียวกับนาฬิกาซูโม่ที่มาพร้อมตัวเรือนขนาด สี่สิบสี่ มิลลิเมตร ที่ถือว่าค่อนข้างใหญ่ แต่ยังคงความคลาสสิกได้ไว้เป็นอย่างดี ในส่วนของที่มาของฉายาโชกุน มาจากนาฬิการุ่นนี้ที่มีรูปลักษณ์อันแข็งแกร่งคล้ายกับชุดเกราะของท่านโชกุน สังเกตได้จากรูปร่างของข้อต่อที่ใช้กับสายนาฬิกา จะถูกต่อเข้าด้วยกันเป็นมุมในลักษณะที่เรียกว่า ยาบาเนะ ลูกศรขนนก ทำให้นึกถึงอาวุธและชุดเกราะของโชกุน ซึ่งจะแตกต่างจากนาฬิกาส่วนใหญ่ที่เป็นแบบเส้นตรง นอกจากนี้แล้วรอยบากสามเหลี่ยมตรงขอบตัวเรือน ก็มีความคล้ายกับเครื่องประดับบนหมวกของโชกุน ซึ่งการดีไซน์ขอบตัวเรือนแบบนี้เอง ที่ช่วยให้สามารถหมุนขอบหน้าปัดได้อย่างมั่นคง และในส่วนของพื้นผิวสายนาฬิกาก็ถูกขัดแต่งอย่างประณีต ทำให้ภาพรวมของนาฬิการุ่นนี้ ชวนให้นึกถึงชุดเกราะที่โชกุนสวมใส่ได้เป็นอย่างดี
อย่างไรก็ตามนาฬิกาโชกุนในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่ สอง ที่ยังคงดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของโชกุนไว้ได้ในทุกรายละเอียด
และในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้ ทางแบรนด์ก็ได้มีการปรับโฉมนาฬิกา Seiko Prospex Divers Shogun โดยเปลี่ยนหลักชั่วโมงให้เป็นทรงเขี้ยวแบบแท่งสามเหลี่ยม และมีสีสันที่แปลกใหม่ แต่ยังคงรูปทรงตัวเรือนไทเทเนียมอันเป็นอัตลักษณ์ของนาฬิการุ่นนี้ไว้เช่นเดิม
และสำหรับ seiko โชกุนรุ่นใหม่นี้ มีให้เลือก สอง แบบ คือ หน้าปัดสีดำในรหัส เอส พี บี หนึ่งแปดเก้า เจ และหน้าปัดสีขาว รหัส เอส พี บี หนึ่งเก้าหนึ่ง เจ
มาพร้อมการกันน้ำลึก สองร้อย เมตร ขับเคลื่อนการทำงานด้วยกลไก Automatic Caliber หก อาร์ สามห้า ที่สามารถช่วยสำรองพลังงานได้นานขึ้นเป็น เจ็ดสิบ ชั่วโมง เช่นเดียวกันกับ King Sumo Story of Panda ปิดท้ายด้วยนาฬิกาโครโนกราฟรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Seiko กับรุ่น Prospex Speed Timer Solar ที่ถูกเปิดตัวไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด
โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากนาฬิกาที่ใช้จับเวลาในการแข่งขันระดับโลกอย่างโอลิมปิก จนพัฒนามาเป็นนาฬิกาข้อมือ Speed Timer เรือนแรกในปี หนึ่งเก้าหกเก้า
ส่วนประวัติความเป็นมาของรุ่น Speed Timer นั้น มีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก โดยสามารถรับชมวิดีโอได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้
Speed Timer Solar ถือเป็นการสร้างสรรค์นาฬิกาจับเวลาด้วยกลไกโครโนกราฟให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น
มีขนาดตัวเรือนอยู่ที่ สามสิบเก้า มิลลิเมตร หลักชั่วโมงจะมีลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมชิ้นหนา มาพร้อม tachymeter มาตรวัดความเร็วที่ขอบตัวเรือน ซึ่งทางแบรนด์ Seiko ได้ประสานรูปลักษณ์ของนาฬิกาข้อมือโครโนกราฟเข้ากับกลไกโซลาร์อันล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ทำงานด้วยไฟฟ้าจากตัวเก็บประจุที่แปรพลังงานมาจากแสง ซึ่งจะรับแสงผ่านกรอบหน้าปัดย่อย สาม วง ตัวเรือนจะเป็นสเตนเลสสตีลที่มีความคลาสสิก พร้อมกระจกหน้าปัดแบบ sapphire ทรงโค้งที่เคลือบสารกันสะท้อน โดยรวมแล้วทำให้นาฬิการุ่นนี้ดูทันสมัยเป็นอย่างมาก ส่วนที่มาของชื่อแพนด้านั้น มาจากรูปลักษณ์ของนาฬิกา Speed Timer ของรุ่นที่มีพื้นหน้าปัดสีขาวและมีหน้าปัดย่อยสีดำ เรียงตัวกันที่ตำแหน่ง สามนาฬิกา หกนาฬิกา และ เก้านาฬิกา ทำให้เกิดรูปร่างเค้าโครงคล้ายกับหน้าตาของหมีแพนด้า ที่มีขนสีขาวทั่วใบหน้า แต่มีการแต่งแต้มสีดำที่บริเวณตาและตำแหน่งจมูกกับปาก โดยชื่อเล่นของนาฬิกาที่ถูกเรียกว่าหมีแพนด้านั้น มักจะมาพร้อมกับคอลเลกชันนาฬิกาโครโนกราฟที่มีฟังก์ชันการจับเวลา เพราะนาฬิกาที่มีฟังก์ชันนี้จะมีการจัดวางหน้าปัดย่อย อันเป็นที่มาของฉายาแพนด้านั่นเอง โดยปัจจุบันทางแบรนด์ Seiko ได้เปิดตัวนาฬิกา Prospex Speed Timer Solar รุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสอง ที่ปรับตัวเรือนให้มีขนาดใหญ่ขึ้นจาก สามสิบเก้า เป็น สี่สิบเอ็ดจุดสี่ มิลลิเมตร มาพร้อมหน้าปัด สาม สีใหม่ และยังคงใช้กลไกแบบโซล่าเหมือนเดิม
คงความเป็นนาฬิกาข้อมือโครโนกราฟกับกลไกโซล่าอันล้ำสมัยได้อย่างครบเครื่อง และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชื่อเล่นนาฬิกาจากแบรนด์ Seiko โดยนอกจากนี้แล้วก็ยังมีนาฬิกา Seiko อีกมากมาย หลากหลายรุ่นที่มีหน้าตาอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และได้รับฉายาจากแฟนๆทั่วโลกอีกมากมาย แล้วทุกคนล่ะ ชอบฉายานาฬิการุ่นไหนมากที่สุด คอมเมนต์มาแชร์กันได้ที่ใต้วิดีโอนี้ ติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับนาฬิกาได้ที่
Facebook auctionhouse dot th.